สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565นะครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 มีนาคม 2566 นะครับผมก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุนล่างนะครับ เลขไม่น่าลงทุนล่างงวด ที่ 37 นะครับ งวดที่ 37 งวดนี้มันงวดที่ 37 แล้วนะครับ หลุดมาแล้ว 4 งวดนะครับ หลุดมาแล้ว 4 งวด เป็นเลขไม่น่าลงทุน ประจำงวดวันที่ 1 นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 เดือนเมษายน 2566 นะครับ ก็ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขกันเราก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวเลขนะครับ ก็มาดูคลิปคำเตือนกันไม่ใช่ขออภัยครับ ก็มาดู ชุดสรุปของงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ 36 นะครับ งวดที่ 36 คืองวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ งวดที่ 36 เลขไม่น่าลงทุนล่างนะครับ นี่นะครับ ไม่น่าลงทุนล่างนะครับ หลุดมาแล้ว 4 งวดนะครับ หลุดมาแล้ว 4 งวด งวดที่แล้วนะครับ งวดที่ 36 ก็ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ผ่านไม่มีนะครับ 36 37 ไม่มีนะครับ ผมไม่มีนะครับ ก็ผ่านนะครับผม มาดูงวดนี้นะครับ ดูกันต่อเลยครับ งวดนี้ก็ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ไป ลดต้นทุนประหยัดต้นทุนได้นะครับผม งวดนี้ก็คงจะ ผ่านเช่นเคยนะครับ ก็ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ผมยังไงก็มาดูกันก่อนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ทางช่องก็จะพยายามหาแนวทางนะครับ จะหาแนวทาง แล้วก็ตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝาก FC นะครับ แนวทางแม่นๆนะครับ ผมก็ จะนำมาฝากท่าน ทุกคลิปนะครับผม ทุกๆงวดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับ งวดวันที่ 1 เดือน 4 ปี 66 นะครับ เลขไม่น่าลงทุนนะครับ ผมก็จะ มี25นะครับ25 26 23 21 20 28 29 22 54 46 45 43 44 13 31 10 01 แล้วก็ 1 1 60 62 63 64 65 66 67 9 9 6 7 8 7 8 7 7 3 3 7 3 2 3 3 3 4 3 6 3 8 3 9ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางเลขไม่น่าลงทุน งวดประจำวันที่ 1 เดือน เมษายน 2566 นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเลขไม่น่าลงทุนล่างนะครับ งวดที่37หลุดเพิ่งหลุดไป4งวดนะครับหลุดไป4งวดนะครับก็ เดินดีนะครับเดินดี ตอนนี้ก็เดินยาวประมาณสัก10งวดแล้วนะครับ10งวด11งวดนะครับผม ก็เดินยาวแล้วนะครับก็ IFC ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนำไปเป็น แนวทาง ใช้กับ ล่างนะครับใช้กับ เลขล่างนะครับผม ก็แต่ถ้าท่านมีเลขเด็ดในใจแล้วนะครับก็นำก็ลง ก็ไม่ต้องมาสนใจนะครับไม่ต้องสนใจเลข ดับนะครับผมก็เอาเลขที่เรา มีในใจแล้วนะครับเลขเด่นนะครับเลือกเลขเด่นนะครับผมก็ สำหรับงวดนี้ก็วันนี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับผมก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เหมือนกันนะครับด้วยกันนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะ ใกล้ถึงวันฉลากออกแล้วนะครับผม ก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ